สวัสดีมิตรรักแฟนกิ๊กทุกท่านนะคะ คือพอดีว่าไปเห็นคลิปหนึ่งใน TikTok มานะคะ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับคอลลาเจนตัวนี้นะคะวีน่าคอลลาเจนนะคะซึ่งในคลิปนั้นเขาบอกว่าหยอดเบตาดีนลงไปนะคะ แล้วนี่นะคะก็คือเบตาดีนที่เราใส่ลงไปในแก้วนะคะ เดี๋ยวเราสิให้พี่เนเทคอลลาเจนลงนะคะ นี่ ลงไปหนึ่งเม็ดนะคะ คือใส่ลงไปแล้วหนึ่งเม็ดนะคะทุกคน เดี๋ยวคนมึงเลย หนึ่ง และนี่นะคะเป็นคอลลาเจนที่เราใส่ลงไปในแก้วเมื่อกี้นี้นะคะ น้ำใสเลย และนี่นะคะวีน่าคอลลาเจนที่เป็นคอลลาเจน pure นะคะทุกคน ย้ำว่าคอลลาเจน pure นะคะ ใครที่ปวดข้อกระดูกหรือว่าสิวนะคะ ช่วยได้ดีเลย นี่นะคะหนึ่งกระปุกจะกินได้สองเดือนเลยนะคะ วันนี้ก็มีโปรมาให้นะคะ ซื้อหนึ่งกระปุกห้าร้อยห้าสิบบาทแถมอีกหนึ่งกระปุกค่ะ